สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง มาหาวิธี กินมะขามภายในหนึ่งปี แต่เราจะทำยังไงก็คือการตอน ตอนตอนแล้วเราไปปลูกให้ได้กินภายในหนึ่งปี วิธีลัดครับ มีอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์ก็มีคัตเตอร์เทปพันกิ่ง กรรไกร ตัดกิ่งเชือก ขุยมะพร้าวต้นมะขาม สามต้น ที่เราจะเอามาเสริมในการตอนของผมขุยมะพร้าว แล้วเราก็จะหาเน้นกิ่งใหญ่ที่ติดลูกนะครับ อย่างนี้ เราจะเน้นกิ่งขนาดนี้ เน้นกิ่งใหญ่เลย ที่มันติดฝักนะครับ หลังจากนั้นเราได้มะขามมาแล้วเราก็ไล่ตัดรากฝอยมันออกที่เราไม่ต้องการนะครับ มันจะได้แตกใหม่ไวขึ้นแต่เราจะใช้สามราก สามต้นเล็กเนี่ย ต่อไป เราก็ คว้านกิ่งมะขามให้มันเป็นลิ่ม ขนาดเซนครึ่ง สามแผลนะครับต่อกิ่งหนึ่งเพราะเราใช้สามสามต้น ต้นต้นที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้น เราก็จะมาบากเป็นปากฉลาม เนี่ยครับ เราจะเราจะเฉือนเป็นปากฉลามแล้วก็ ขูด ขูดรอบขอบสองขอบแล้วก็คว้านไอเฉือนปลายให้มันเห็นถึงเนื้อหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ยัดเข้าไปเลยในแผลที่เราจะทำให้มันสนิทกันนะครับบาดแผล หลังจากนั้นเราจะเอาเชือก มัด ให้มัน ต่อไป เราจะใช้เทปพันกิ่ง พันปิดแผล จากบนลงล่าง แค่ประมาณห้า เซนประมาณห้าเซนนะครับที่เราพันไว้ก่อน
หืม
พอเราพันพันให้มันสนิทนะครับเนี่ย เราจะเห็นบาดแผล บาดแผลที่เราพันไปสนิท กระต้นดี ทั้งสามกิ่งเลย และต่อไปเราจะมาจัดราก จัดรากสามกิ่งของเรา พอจะเอาถุงยาง เราก็มัดถุงตรงปลายนี่เอาเชือกมัดนะครับ ทำ ทำถุงให้มันเป็นกลวย เพราะเราจะเอา ขุยมะพร้าวเนี่ยครับ ขุยมะพร้าวความชื้นพอประมาณนะครับ ใส่ยัดเข้าไปอัดให้แน่น ให้ไปทั่วรากมันแล้วอัดให้แน่น หลังจากนั้นเราก็เอา มือ จัดราก จัดรากแล้วแล้วกดให้แน่นนะครับขุยมะพร้าวในนี่ พร้อมที่จะมัด พร้อมที่จะมัดกิ่งไอ้มัด พยางนี่ให้มัน ให้มันแน่นรวบ รวบเข้ามาแล้วเราก็มัดให้มันตึง พอเรามัดถุง คิดว่าตึงแล้ว ให้มันตึงแน่นนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาเคียนพระเทปข้างบนกัน ปิดแผลข้างบนนี้ ไม่ให้น้ำเข้า พอเราเคียนพระเทปข้างบน ปิดจนมาถึงปากถุงนี่ไม่ให้อากาศเข้ากับน้ำเข้า หลังจากนั้นเราก็จะมาคว้าน มา มาทำความรู้สึกให้ต้นไม้มันจะโดนย้ายครับ โดยการตัดน้ำเลี้ยง ตัดยังไงก็คือ ประมาณ นิ้วหนึ่ง คว้านกิ่งออกไปเลยอย่างเงี้ย เฉือนออกไปเลย นิ้วหนึ่งให้ถึงให้ถึงไอ้แกนในของต้นมันนะครับ จะเปลือกลอกเปลือกออก คือตัดแล้วลอก ครับ เราก็ เราก็คว้านรอบกิ่งเลยนะครับ ให้ถึงเนื้อมัน รอบไปเลยกิ่งเพื่อตัดตัดน้ำเลี้ยง
Go!
โดยกิ่งนี้ จะมากิน กระรากที่เราเสริมไว้สามรากนี้ แล้วก็ตัดกิ่ง กิ่งมะขามให้มันปรุงอาหารได้น้อยลงอีกสักหน่อยนะครับ โดยการตัดของเราเราจะไล่ตัด แหนงเล็กๆที่เราไม่ต้องการออก เนี่ย คิดว่า ตอนนี้เราจะเลือก สามกิ่งนี้ไว้ กิ่งแหนงที่ว่ามันยื่นออกไปไม่สวย เราก็ตัดออกเพราะว่าการปรุงอาหารมันจะได้น้อยลง สำหรับต้นใหม่ปรุงอาหารสำหรับต้นใหม่นี่ครับ น้อยลงเราก็เลือกตัด
Ready? Go!
ให้มันเหลือกิ่งน้อย ที่สุด เพราะมันเป็นกิ่ง กิ่งใหญ่เราเรา <coughs> เราเราเราคัดกิ่งใหญ่ นี่ครับเราเลือกตัดให้มันเหลือ แค่ไม่กี่กิ่งจากต้นลงมา เพราะว่าถ้าเราปลูกปีหนึ่งแล้วเราบำรุง เราก็จะได้กินลูกเลย ติดลูกเลย เหมือนกิ่งนั้น ติดลูกเลยถ้าตอนก็ ปีหน้าก็ติดลูกเลยเหมือนกันถ้าต้นสมบูรณ์นะครับ คลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามผมแล้วกัน มีคลิปใหม่ให้ดู ต่อไปครับผมจะทำอะไรอีกเยอะให้ให้ดู ขอบคุณครับ